และก็ติดน้ำนิดนึงคืนมาให้กับเพื่อนร่วมทีมแต่งบอลหูครับสง่าลูกนี้ครับดักบอลหายเลยครับ อยู่ที่ลุงเพชรให้ไปอีกครั้งหนึ่งหนองหลวงได้ยกบอลมู ยกมาด้านหน้าว่ายังไง
ล้ำหน้าอีก
ก็เปิดไปลูกนี้ สมศรีครับจิ้มบอลยาวให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วครับได้วิ่งแล้วครับลูกนี้ว่ายังไงวิ่งแข่งกันครับเถิงบรรบุดีและก็
14กับ15
ค่อยๆวิ่งมา ไหลคืนมาให้กับ สมศรีพลิกบอลลูกนี้กลับคืนไปแล้วก็จิ้มบอลอีกครั้งหนึ่ง
นี่อ่ะ
โอ้ยังไม่ผ่านการสกัดของเถิงบรรบุดีไปแล้วครับถึงขึ้นมาชี้ให้เพื่อนให้ใกล้ๆที่ผู้กองปราโมทไปที่ประยงแล้วก็ทะลุมาที่ลุงเพชรพลิกและก็ไหลให้สาครของหนองใหญ่โอ้ครับจิ้มบอลขึ้นมายังอยู่ที่หนองใหญ่ครับลูกนี้เป็นเกมขึ้นมาหนองใหญ่บ้างครับอยู่ที่สมร ให้ลูกนี้ก็ไปที่ประเทืองเอาละครับประเทืองทะลุตามช่องพรชัยจับบอลแต่งแล้วจิ้มบอลลูกนี้โอ้ย
พ่อใหญ่เตี่ยวังหนึ่ง
ท่านกำนันและก็ว่ายังไงปล่อยให้ประเทืองได้ไหลมาด้านหน้าเสร็จสง่าครับโอ้เอาบอลออกมาได้ครับ
ประ
ไปที่จะลวดทางเรียบให้ไปที่สมศรีคลึงบอลแล้วก็ว่ายังไงสมศักดิ์โอ้ครับต้องช่วยกันสองคนครับลูกนี้คืนให้สมศักดิ์ ครับปอเทพก็ซัดยาวเลยครับลูกนี้ลึกไปถึงประเทือง
ประเทืองมาอีกแล้ว
เดี๋ยวประเทือง
ไอ้ประเทืองครับ
ประเทืองนะคือพญายเตี่ย
โอ้ดักได้ครับลูกนี้จิ้มบอลมาเอาละครับ
ใส่เบอร์หยัง
ใช่ไม่ทันหันหลังครับ
ปล่อยบอลตกแล้วให้
อ้าวถาให้ถ่าย
ไหลมาติดที่สมศักดิ์
เบอร์17 27
17ค่ะ
ให้มาลูกนี้ ไปที่หน้าประตูลูกนี้ได้เปิดไปมีใครหรือเปล่าโล่งๆผู้กองปราโมท
ปราโมท เป็นยังไง
เบอร์มีตังสองลูก
เปิดบอลเป้าหมายอยู่หน้าประตูผู้รักษาประตูโอ้กมลกิมมณีครับ ตอนนี้ครับ
เอือ
ได้สัมผัสบอลเทืองให้และก็ โอ้โหครับเอาบอลออกมาได้ ยังอยู่ที่ลุงเพชร หนองหลวง
ลุงเพชรตูม
หมุนเข้าไปใหม่ว่ายังไงพรชัยและก็โอ้ยลูกดีครับ
ดูยังไงก็เฮน ลูกโทษ
พี่มาเธอเป็นกบสมุน
ลุงเพชรครับลูกนี้โอ้ ครับ
เขาเปลี่ยนจากไหน
โอ้จังหวะได้จุดโทษครับ ลุงเพชรลูกนี้ยังมีสง่าครับโอ้ช่วยกันดีครับออกมาได้อยู่ที่ หนองใหญ่ไปที่อาจารย์ธินภพลูกนี้ยกบอลมาดูครับถึงทวีครับลูกนี้เล่นง่ายๆครับจิ้มบอลออกมาก็ แรงครับหลุดออกด้านข้างไป ลูกนี้เปิดยาวๆเป้าหมายอยู่ที่กำลังสมจิตครับโอ้จะเช็ดบอลให้กับพรชัยสุราครับ ยังอยู่ที่สมรเอาละครับสมรติดเครื่องแล้วครับลูกนี้ไปแล้วครับสมร ครับ เอ้าล้มไปอีกเอ้ายังได้อยู่ที่สมรมาแล้วครับสมรดูเปิดลูกนี้ว่ายังไงแล้วก็โหทวีครับดักได้ครับลูกนี้ซัดบอลยาวขึ้นมา ติดที่ลุงเพชร สู้กันอยู่ที่แดนกลางครับอยู่ที่สง่าครับลูกนี้ยกบอลมาจะให้กับสมศรีครับโอ้ยังดักได้ครับสมศักดิ์ และก็มีเสียงนกหวีดขึ้นทันทีครับ ครับในครึ่งเวลาแรกนะครับ หนองหลวงขึ้นนำครับ1-0นะครับในครึ่งเวลาแรกนะครับก็
ให้บอลไปลูกนี้อยู่ที่กลางสนามประเทืองเขี่ยบอลออกมา ไปครับลูกนี้เอกรัตน์ เจอกับพรชัยนี่เคยอยู่ทีมเดียวกันนะครับนี่เอกรัตน์กับพรชัยโอ้ยหลอกเสียเหลี่ยมเลยลูกนี้ครับ ขึ้นบอลมาลูกนี้หนองหลวง พรชัย มีเกษมอ้าวเข้ามาเข้าทางลูกนี้ประเทืองเติมขึ้นมาอยู่ที่ประเทืองได้บอลให้ไปที่พรชัย แต่ออกตัวแล้ววิ่งไปเล่นบอลเองครับ ยังมีเกษมตามเคลียร์บอลออกข้างสนามไป ลองยิงครับลูกนี้ลุงเพชร ตรงตัวผู้รักษาประตู เปิดบอลยาวมา เอาละครับสมิธขึ้นบอลด้านข้างไปที่สมิธบ้าง ณัฐศิลป์ หนองหลวง ขึ้นบอลมา ลุงเพชรอยู่ที่ลุงเพชรเอาหุ้ยลูกนี้แม่ง ดูนักกีฬานิดนึงครับจังหวะสนามมันลื่น ทุ่มบอลมาที่สมศรีครับลูกนี้แล้วหลุดบอลมาหน้าประตูกลับมา ออกหลังไปแล้วครับลูกนี้ โอ้ยจังหวะเปิดเข้ามาหน้าประตูลูกนี้ยังติดผู้เล่นของหนองหลวง เขี่ยบอลออกมา จังหวะมีผู้เล่นเจ็บก็ไปดูก่อนนะครับ ในรุ่นสูงอายุนี่ต้องให้การดูแลนักกีฬานิดนึง ให้บอลมาลูกนี้ถ่ายบอลออกมา เอาละครับน้องหลวงจิ้มทะลุยาวขึ้นมา อยู่ที่กำลังสมจิตครับมองเห็นแล้วโอ้โหก็ไม่ให้บอลมาครับสวยงามเลยทีเดียวแต่ว่าบอลติดน้ำครับลูกนี้ วางบอลมาอยู่ที่ลุงเพชร น้องใหญ่ อยู่ที่เรียนมงษา ปีชาครับจะถูกเปลี่ยนตัวนะครับในอาวุโสนี้เปลี่ยนเขาออกได้ตลอดก็ต้องไม่หยุดเกมแล้วก็ลูกนี้ โอ้โหครับแม่ บอลอยู่ที่เกษมของน้องใหญ่เปิดบอลมาติดอยู่ที่ถึง สง่าได้บอลลูกนี้แล้วก็ ถ่ายบอลออกไปให้กับชวนากร เอาละครับแต่หลุดมาได้แล้วก็วางทะลุขึ้นไปสำหรับน้องใหญ่ว่ายังไงลูกนี้บอลติดน้ำเสียจังหวะไหลมาโอ้โหครับแม่ ติดทางด้านทวี บอลติดน้ำครับจังหวะให้มาแล้วมันหยุด จังหวะเดียวมา เอ้าผิดครับลูกนี้บอลตกน้ำนี่ครับการจังหวะพี่แล้วก็ต้องถ่ายบอลออกมาด้านข้าง ขวาที่ปราโมทเติมขึ้นมาปราโมทได้ยิงลูกนี้ยังไงครับรับบอลกระชากมาแล้วกำลังสมจิตไหลมาพรชัยสั้นอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ โอ้เรียบร้อยเลยครับลูกนี้ครับเป็นพรชัยหรือกำลังสมจิตครับลูกนี้ครับดูไม่ทันครับ พรชัยสุระนะครับครับ โอ้โหครับ ประตูให้กับทีมหนองหลวงครับ เปิดบอลออกมาครับ บอลอยู่ที่สง่า ถ่ายบอลออกไป สวนนากรยังทันอยู่ครับ อุ้ยงัดยกลูกนี้ไม่ขึ้นครับอุ้ยบอลติดน้ำ หนองหลวง ขึ้นบอลมา ไหลลูกนี้ก็ยัง ไม่ผ่านทางด้าน เกษม เอาละครับหลุดไปทางด้านลูกใหญ่ลูกนี้ติดน้ำอีกแล้วครับเสียจังหวะนิดหนึ่งโอ้ยครับนี่ครับโอ้ยน้ำกระจุยกระจายเลยครับยังกับแข่งเรือ อัดขึ้นมา หนองใหญ่ เข้ามาลูกนี้โอ้ยไปติดอยู่ตรงนั้นนานแล้วครับ นี่ครับ จะเอาบอลออกหนองใหญ่ก็เติมเข้ามาหนองหลวงก็ นี่ลงที่เดิม หลุดมาหน้าประตูแล้วสั้นลูกนี้ยังไงครับโอ้ยนิดเดียวครับแม่ บอลไม่ จะเปิดบอลลูกนี้แล้วก็จังหวะฟรีคิก วิธีนาฏศิลป์ครับยกมาหน้าประตูแล้วครับลูกนี้รับกระชอกนิดนึง ตามขาบอลครับ ขึ้นบอลมาของน้องใหญ่ลูกนี้ เขี่ยบอลออกมาจากครึ่งสนามครับกำลังสมจิตแตะยาวๆแล้วก็สปีดลูกนี้ว่ายังไงกับทางด้าน จังหวะวิ่งครับ นี่สกัดได้เพื่อ สินบอลลูกเวียนหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งหลังนะครับฟุตบอลคู่สุดท้ายของวันนี้ เป็นนัดชิงชนะเลิศในประเภทอาวุโสนะครับ หนองใหญ่หมู่2กับหนองหลวงหมู่3 2ประตูเป็นของหนองหลวงครับ รอบชิงชนะเลิศ กีฬาก็สู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีครับแม้เวลาจะล่วงเลยมา ในการแข่งขัน เพราะว่าติดฝนนิดนึงนะครับก็เลยทำให้ต้องใช้ไฟ สนามแต่ถ้ามืดจริงๆสนามก็จะมีความชัดเจนนะครับถ้ามืดจริงๆนี่ เด็กกว่านี้จักหน่อยนี่เด่นสบายเลยนะครับเปิดไฟเด่น ตอนนี้เริ่มจะชัดเจนขึ้นมาบ้างนะครับขอบคุณผู้ชมผู้เชียร์นะครับ ขอบคุณผู้ช่วยผู้ตัดสินด้วยนะครับที่เสียสละในการทำหน้าที่ นะครับให้กับกิจกรรมอบต.หนองหลวง ได้ ประสบความสำเร็จผ่านพ้นไปนะครับ สำหรับการทำหน้าที่บรรยายเกมการแข่งขันนะครับตลอดทั้งรายการในปีนี้นะครับทางกับผมและทีมงาน นะครับหากว่าการบรรยายผิดพลาดเป็นประการใดต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมผู้เชียร์และนักกีฬาด้วยนะครับ โปรแกรมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นัดชิงที่3นะครับ วันที่ 26 ตุลาคม 2566 ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางกลับ นะครับ โดยปลอดภัยทุกท่านทุกคนนะครับ มีทรัพย์ทั้งกลับทั้งไปครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ